รัฐมนตรีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติของพรรเพือไทยทุกท่านครับผมมี7นาทีกับ1นโยบายที่สร้างพายุหมุน4ลูกให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยและนโยบายนี้มีชื่อว่าอย่างที่ทุกท่านทราบครับดิจิทัลวอลเล็นโยบายดิจิท a l วอลเล็คือการกระจายเม็ดเงิน1นึ่งมืนบาท ลงไปสู่มือพี่น้องประชาชนที่มีอายุ16ปีขึ้นไปราว50ล้านคนนั่นหมายถึงเม็ดเงิน5แสนล้านถูกอัดกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทยตรรอกแล้วตรรอกเล่าเกิดพายุหมุนสี่ลูกครับที่ผมจะพูดในวันนี้ทุกท่านครับพายุหมุนลูกแรกพายุหมุนลูกแรกเกิดจากการที่ประชาชน สู่ร้านค้าเอาเงินไปซื้อของในร้านค้านายสมชายไปซื้อหมูปิ้งนายสมหญิงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเกิดธุรกรรมแบบนี้เป็นหมื่นๆล้านครั้งในรอบแรกนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายใต้เพียงแค่สองเงื่อนไขครับท่านต้องใช้เงินให้หมดภายใน6เดือนและท่านต้องใช้ภายในอำเภอตามบัตรประชาชนของท่าน สงเงื่อนไขนี้การันตีอะไรครับสงเงื่อนไขนี้การันตีว่าเม็ดเงินจํานวนมหาศาลถูกอัดกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วและกระจายตัวในทุกอําเภอในทุกหมู่บ้านในทุกตลาดนี่คือสิ่งที่กําลังจะเกิดขึ้นและนี่คือพายุหมุนลูกแรกครับที่เกิดขึ้นของดิจิท a l วอลเล็ต878ลูกพายุหมุนเกิดใน878อําเภอทั่วประเทศพร้อมๆกันนี่คือพายุหมุนลูกที่หนึ ไม่จบแค่นี้ครับผมไปต่อที่พายุหมุนลูกที่สองจากร้านค้าสู่ร้านค้าพ่อค้าหมูปิง้งพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ครับท่านต้องเอาไปใช้อีกหนึ่งรอบเราสร้างเงื่อนไขนี้เพราะเราต้องการที่จะหมุนเศรษฐกิจอีกหนึ่งรอบและธุรกรรมที่พ่อค้าหมูปิง้งเอาไปซื้อของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเอาไปซื้อของเกิดอีกหมืน่นหมื่นล้านครั้ง ในระบบเศรษฐกิจกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอีกหนึ่งครั้งในรอบนี้ไม่มีข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ครับท่านสามารถใช้ได้ในทั่วประเทศไม่มีข้อจำกัดในด้านร้านค้าท่านสามารถใช้ในร้านค้าใหญ่ร้านค้าเล็กได้เกิดเป็นพายุหมุนลูกที่สองครับในเศรษฐกิจไทยข้ามจังหวัดข้ามภาคกระทบชิงกันไปกระทบชิงกันมานี่คือพายุหมุนรอบที่สที่จะกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอีกหครั้ง ในโครงการดิจิท a l วอลเล็ทุกท่านครับพายุหมุนลูกที่3เราถูกตั้งคำถามครับเงินกำลังจะหมุนไปไหนเงินก้อนนี้กำลังจะหมุนไปไหนแล้วก็มีการโยนคำตอบให้สังคมโดยฝ่ายค้านว่าเงินกำลังจะหมุนไปเข้าร้านสะดวกซื้อที่เป็นเชนใหญ่ๆเงินจะเข้าเจ้าสัวหรือไม่แล้วจบแค่นี้หรือไม่ ผมเรียนอย่างนี้ครับนี่คือการมองเศรษฐกิจที่ไม่ครบระบบหยุดแค่นี้ไม่ได้พักเพื่อไทยมองแบบนี้ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจประชาชนเดินเข้าไปซื้อของในร้านค้าเกิดการผลิตเกิดการจ้างงานผมยกตัวอย่างง่ายๆประชาชนเดินเข้าไปซื้อในร้านสะดวกซื้อไปซื้อกล้วยตากหนึ่งถุง กล้วยตากหนึ่งถุงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเสกค,ครับแต่เกิดขึ้นจากการผลิตมีกระบวนการผลิต <te> ในกล้วยตากหนึ่งถุงนั้นประกอบด้วยกล้วยที่ต้องผลิตเพิ่มขึ้นการผลิตกล้วยเพิ่มขึ้นนั้นคือรายได้ของชาวสวนที่มีเพิ่มขึ้นนั่นคือหลายทางกล้วย <verts> ตากหนึ่งถุงต้องมีบรรจุภัณฑ์ผลิตในโรงงาน <assassination> ต้องจ้างพี่น้องแรงงาน <concepts> <context> นั่นคือรายได้ของพี่น้องแรงงานที่จะเพิ่มขึ้น นั่นคือปลายทางผมยกอีกตัวอย่างครับนมพัชเจอไรซ์หนึ่งขวดเชกเช่นเดียวกันนมไม่ได้เกิดขึ้นจากการเสกแต่เกิดขึ้นจากการผลิตให้มันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นคืออะไรครับเราต้องเลี้ยงวัวเพิ่มขึ้นนั่นคือรายได้ของคนเลี้ยงวัวที่จะมีเพิ่มขึ้นขวดบรรจุภัณฑ์ก็ต้องมีการบรรจุมีการผลิตในโรงงานเกิดเป็น รายได้ของพี่น้องแรงงานเกิดขึ้นทั่วประเทศนั่นคือปลายทางนี่ตังหากครับที่เป็นเศรษฐการมองเศรษฐกิจที่ครบระบบร้านค้าเป็นแค่เพียงตัวกลางในการถ่ายทอดเม็ดเงินดิจิทัลวอลเล็ลงสู่หน่วยการผลิตที่เล็กที่สุดนั่นคือประชาชนนี่คือภาพทางเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่ต่งหาที่ควรจะมอง แล้วรายได้ของพี่น้องชาวสวนรายได้ของพี่น้องแรงงานรายได้ของเกษตรกรที่เพิ่มขึ้นเกิดอะไรครับพวกเขานำกลับไปซื้อสินค้าอีกครั้งในระบบเศรษฐกิจอีกหนึ่งรอบไปซื้อกับร้านค้าเกิดพายุหมุนรอบที่3เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นครับและจะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆหลายๆรอบทุกท่านครับนี่คือพายุหมุนรอบที่หรอบที่สรอบที่สาม ที่เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจการหมุนเวทเงินทางเศรษฐกิจผมจะไปที่พายุหมุนรอบที่4ที่เป็นพายุหมุนด้านเทคโนโลยีที่กำลังจะเกิดขึ้นทุกท่านครับดิจิทัลวอลเล็คือการกระจายเม็ดเงินผ่านเทคโนโลยีขั้นสูงเป็นระบบการชำระเงินที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยแอปพลิเคชันใหม่และนี่คือสถาปัตยกรรมของเราครับประชาชนยืนยันตัวตน และพุ่งเข้าสู่ซูเปอร์แอปพลิเคชันที่จะถูกสร้างขึ้นใหม่และสามารถต่อยอดได้ในอนาคตลงลึกไปกันนั้นคือดิจิทัลวอลเล็ครับเป็นวอ l l e t กลางขนาดใหญ่ที่จะสามารถเชื่อมกับธนาคารต่างๆที่เข้าร่วมอย่างมากมายด้วยระบบโอเพน o ูนี่คือสถาปัตยกรรมครับภายหลังภาคหลังหรือเบื้องหลังของสถาปัตยกรรมนี้คือเทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่เบื้องหน้าคือสิ่งที่ประชาชนใช้ได้อย่างง่ายดายครับท่านมีแอปพลิเคชันของธนาคารไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนที่เข้าร่วมท่านเห็นไอคอนดิจิทัลเ l l ต t อยู่ข้างๆท่านสามารถกดใช้งานได้จากสิ่งนั้นแล้วลองนึกภาพครับประชาชน50ล้านคนอยู่ในระบบนี้อยู่ในระบบการชำระเงินในรูปแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้น เกิดธุรกรรมมากมายกระจายอยู่ในระบบกระจายอยู่ในประเทศเกิดเป็นพายุหมุนลูกที่4ครับพายุหมุนด้านเทคโนโลยีที่จะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยผ่านธุรกรรมต่างๆทุกท่านครับนี่คือพายุหมุน4ลูกที่เกิดขึ้นจากดิจิทัลเบลตกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจปั่นระบบเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนพายุหมุนลูกแรกครับผมทวนอีกครั้ง จากประชาชนสู่ร้านค้าลูกที่2จากร้านค้าสู่ร้านค้าลูกที่3ครับจากกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นจากการผลิตวนกลับมาซื้อในร้านค้าอีกหนึ่งรอบและลูกที่4ครับพายุหมุนด้านเทคโนโลยีที่เกิดจากแอปพลิเคชันทั้ง4ลูกนี้รวมเป็นพายุหมุนก้อนใหญ่ที่จะกระแทกเข้าไปในระบบเศรษฐกิจไทยและทำให้ปลุกเศรษฐกิจไทยชุบชีวิตเศรษฐกิจไทยขึ้นมาใหม่อีกครั้งและทุกท่านครับ และทุกท่านครับนี่คือและทุกท่านครับนี่คือ Digital Wallet ครับนโยบายจากพักเพื่อไทยสู่นโยบายของรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของประชาชนขอบคุณและสวัสดีครับ